ยินดีต้อนรับสู่ยุคแห่งการปฏิวัติพลังงานสะอาด ที่ซึ่งถนนถูกยึดครองโดยยานยนต์แห่งอนาคต นี่คือ 10 อันดับรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปี 2025 ที่พร้อมจะเปลี่ยนการเดินทางของคุณไปตลอดกาล เราจะพาคุณไปสำรวจความยอดเยี่ยม ตั้งแต่รุ่นเล็กจิ๋วสุดประหยัด ไปจนถึงรุ่นเรือธงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย เตรียมพบกับ 10 ผู้ท้าชิงแห่งโลกยานยนต์ไฟฟ้าได้เลยค่ะ อันดับที่ 10 mg ZS EV หรือ mg ES5 เราเริ่มต้นกันที่อันดับ 10 กับม้ามืดจากแดนมังกร อย่าง mg ES5 หรือ ZS EV โฉมใหม่ ผลิตในจีน รถ SUV ไฟฟ้าที่เน้นความคุ้มค่าและใช้งานง่าย ด้วยราคาเริ่มต้นที่เข้าถึงได้ง่าย ราว 780,000 บาท และสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 416 กิโลเมตร WLTP ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง MG สร้างความมั่นใจด้วยการเป็นแบรนด์ที่มีฐานลูกค้าแข็งแกร่ง ทำให้พวกเขายังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ อันดับที่ 9 XPeng G6 ก้าวสู่ตลาดอย่างดุดันในปีนี้ อันดับ 9 คือ XPeng G6 ผลิตในจีน รถคูเป้ SUV ดีไซน์ล้ำสมัยที่เข้ามาท้าชนใน segment พรีเมียม ด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 1.4 ล้านบาท และพิสัยการวิ่งที่ยาวไกลถึง 625 กิโลเมตร NEDC XPeng เน้นหนักไปที่เทคโนโลยี AI และระบบขับขี่อัจฉริยะ ADAS ที่ก้าวล้ำ จนถูกขนานนามว่าเป็น Tesla Killer จากแดนมังกรอย่างแท้จริง เป็นรถที่เน้นคนชอบเทคโนโลยีล้ำๆค่ะ อันดับที่ 8 Deepal S07 อันดับที่ 8 คือผู้เล่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์สะดุดตา Deepal S07 ผลิตในจีน รถ SUV ที่ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงประมาณ 1.09 ล้านบาท และสามารถวิ่งได้ระยะทางดีเยี่ยมถึง 485 กิโลเมตร NEDC S7 โดดเด่นด้วยห้องโดยสารที่หรูหรา หน้าจอขนาดใหญ่ และหลังคาพาโนรามิกเต็มบาน ทำให้มันเป็นรถที่มอบความรู้สึกพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็นเลยค่ะ อันดับที่ 7 MG4 Electric มาแรงแซงโค้งในอันดับที่ 7 MG4 Electric ผลิตในจีน รถแฮชแบ็กพลังงานไฟฟ้าที่มุ่งเน้นความสนุกในการขับขี่ ด้วยราคาเริ่มต้นที่น่าทึ่งเพียง 559,000 บาท มาพร้อมพิสัยวิ่งที่ดีกว่า 425 กิโลเมตร WLTP MG4 สร้างบนแพลตฟอร์ม Modular Scalable Platform ที่เน้นการกระจายน้ำหนักแบบ 50 ต่อ 50 ทำให้มันมีสมรรถนะการเข้าโค้งที่ไม่แพ้รถสปอร์ตขนาดเล็ก เป็นรถที่พิสูจน์ให้เห็นว่ารถ EV ไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปค่ะ อันดับที่ 6 Aion Y ขวัญใจสายครอบครัวและคนชอบพื้นที่ใช้สอย Aion Y ผลิตในจีน ครองอันดับ 6 ด้วยดีไซน์ที่เน้นความกว้างขวางคล้าย MPV และระยะทางวิ่งที่ทำได้สูงสุดถึง 690 กิโลเมตร NEDC ในรุ่นท็อป ด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 800,000 บาท Aion Y นำเสนอห้องโดยสารที่สามารถปรับเบาะเป็นเตียงนอนได้จริง พร้อมเทคโนโลยีแบตเตอรี่ แมกกาซีนแบตเตอรี่ ที่เน้นความปลอดภัยเป็นพิเศษ เป็นรถที่ให้ความคุ้มค่าด้านพื้นที่และความอเนกประสงค์เหนือคู่แข่งค่ะ อันดับที่ 5 GW Ora Good Cat เจ้าเหมียวสุดน่ารักยังคงครองใจคนไทย GW Ora Good Cat ผลิตในจีน อยู่ในอันดับที่ 5 ด้วยดีไซน์สไตล์ Retro Futuristic ที่ไม่เหมือนใคร ราคาเริ่มต้นที่ลดลงอย่างน่าสนใจเหลือเพียง 599,000 บาท และวิ่งได้สูงสุด 500 กิโลเมตร NEDC แม้จะมีคู่แข่งใหม่ๆ เข้ามามากมาย แต่เสน่ห์เฉพาะตัวของ Good Cat ยังคงทำให้มันเป็นหนึ่งใน EV ที่ขายดีที่สุดในตลาดอย่างต่อเนื่องค่ะ อันดับที่ 4 byd Dolphin เข้าสู่ 4 อันดับสุดท้าย และเป็นอีกครั้งที่ byd เข้ามาครองพื้นที่ อันดับ 4 คือ byd Dolphin ผลิตในจีน รถแฮชแบ็กไฟฟ้าขนาดเล็กที่ทำลายทุกสถิติ ด้วยราคาที่สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายที่สุด ราว 700,000 บาท และวิ่งได้ไกลกว่า 410 กิโลเมตร NEDC Dolphin ใช้เบลดแบตเตอรี่ที่ทนทานและแสนปลอดภัย ถือเป็นรถคันแรกของคนยุคใหม่ ที่ต้องการเปลี่ยนมาใช้ EV อย่างแท้จริง เป็นรถที่เน้นความคล่องตัวในเมืองใหญ่ค่ะ อันดับที่ 3 byd Seal อันดับที่ 3 คือ byd Seal ผลิตในจีน ซีดานสปอร์ตไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาดในปีนี้ ด้วยราคาที่ปรับลงมาเหลือเพียง 849,000 บาท ในรุ่นเริ่มต้น และพิสัยการวิ่งที่ยาวไกลถึง 650 กิโลเมตร NEDC Seal สร้างบนแพลตฟอร์ม e-platform 3.0 และใช้เทคโนโลยี Cell to Body CTB ที่ทำให้ตัวรถมีความแข็งแกร่ง และมีสมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจ เป็นการผสานความหรูหราและพละกำลังเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวค่ะ อันดับที่ 2 Tesla Model Y รองแชมป์ของเราคือรถที่มาพร้อมกับฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก Tesla Model Y ผลิตในสหรัฐอเมริกา และจีน รถ SUV ไฟฟ้าที่ครองใจคนทั่วโลก ด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 1.7 ล้านบาท และวิ่งได้สูงสุดถึง 551 กิโลเมตร WLTP Tesla Model Y โดดเด่นด้วยซอฟต์แวร์ที่อัปเดตได้ตลอดเวลา ระบบออโต้ไพลอตและความเรียบง่ายที่เน้นไปที่เทคโนโลยีเป็นหลัก เป็นสัญลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าแห่งโลกอนาคต ที่ยังคงได้รับความสนใจอย่างไม่เสื่อมคลายค่ะ และในที่สุดก็มาถึงอันดับที่ 1 BYD Atto 3 รถยนต์ไฟฟ้าที่ยังคงรักษายอดขายได้อย่างมั่นคงที่สุดในปี 2025 ผลิตในจีน รถ Compact SUV ที่มาพร้อมสเปคครบเครื่อง ราคาคุ้มค่าเพียง 899,000 บาท และวิ่งได้ไกลสูงสุด 480 กิโลเมตร NEDC Atto 3 มอบความสมดุลที่ลงตัวระหว่างราคา ดีไซน์ เทคโนโลยี Blade แบตเตอรี่ และเครือข่ายศูนย์บริการที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้มันกลายเป็น King of EV ในตลาดที่เต็มไปด้วยการแข่งขันของปีนี้ไปโดยปริยายค่ะ และนั่นคือ 10 อันดับรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี 2025 โลกยานยนต์กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกยานพาหนะแห่งอนาคตของคุณนะคะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ